ครับผมสวัสดีครับสวัสดีทุกท่านนะครับนะก็พบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับนะก็ตลาด 1 เดือนที่ผ่านมานะครับ ก็ประคองตัวนะครับนะขณะที่ผมเองเนี่ยก็รอลุ้นเหมือนกันว่าหลังจากที่ตลาด overbought และออกข้างแบบนี้นะฮะ พอเวลาผ่านไปผ่านไปตั้งแต่กันยาเนี่ยนะครับ แล้วก็พอเห็นกับตลาดโลกนะครับที่ปรับตัวขึ้น นะครับแล้วก็ปรับตัวลงนะในช่วงวันพุธพฤหัสและศุกร์ที่ผ่านมานะครับด้วยเหตุผลเรื่องของ valuation นะครับของหุ้นเทค แล้วก็หุ้น AI เนี่ยนะครับที่นักการเงินเนี่ยมองว่าราคาแพงเกินจริงนะครับ ก็เลยขาย หุ้นเทคและ หุ้นเทคกับ AI ออกมานะครับนะไม่ว่าจะเป็น Nvidia AMD Broadcom Microsoft Palantir นะครับนะหรือหุ้นที่เกี่ยวข้องนะฮะหุ้นซอฟต์แวร์หรืออะไรก็ตามแต่นะ Rocket Lab อะไรพวกเนี้ย นะครับที่เกี่ยวพันนะฮะต้นน้ำกลางน้ำปลายน้ำเกี่ยวกับอุตสาหกรรม AI เนี่ยนะครับก็ลงหมดนะครับในช่วง พุธพฤหัสศุกร์ที่ผ่านมานะครับ ทีนี้เนี่ยปัจจัยที่ดีขึ้นมานะครับในช่วงวันหยุดก็คือเรื่องของ government shutdown นะครับก็เดี๋ยวรอดูว่าจะเป็นยังไงนะครับนะทีนี้เนี่ยพอผ่านเรื่องนี้ไปนะครับความคาดหวังอีกเรื่องนึงที่เกิดขึ้นมาก็คือว่าผลจากการที่ตัวเลขเศรษฐกิจนะของสหรัฐในภาคเอกชนเนี่ยนะครับที่ชะลอตัวเนี่ย มันทำให้นักการเงินคาดหวังครับว่าเฟดจะลดดอกเบี้ยครับ ประเด็นอยู่เท่านี้แหละครับไม่ได้มีอะไรไปมากกว่านี้นะครับนะ ส่วน <coughs> ของหุ้นไทยก็ นิ่งนะครับ นะฮะ ตัว IPO ที่เข้ามาใหม่ก็ผิดหวังกันไปนะครับนะก็ไปลุ้นกันต่อพรุ่งนี้นะครับทีนี้เนี่ยสิ่งที่ผมเคยนำเสนอกับนักลงทุนมานานแล้วนะครับลูกค้าบางท่านนะครับที่เป็นลูกค้าเราในปัจจุบันความหมายคือเริ่มเปิดบัญชีมาตั้งแต่ประมาณเดือนมิถุนากรกฎานะครับหรือแม้แต่เจอเราตั้งแต่งาน Set in the City ในช่วงกลางปีในช่วงในเดือนมิถุนายนนะครับสิ่งที่หลายๆท่านได้เจอรูปนี้นะครับกับพวกเราเป็นครั้งแรกนะครับ ก็ณตอนนั้นเนี่ยตอนเดือนมิถุนาเนี่ยนะครับ ต้องบอกก่อนนะครับว่าอันนี้คือเปรียบเทียบเฉพาะปีนี้นะครับ ก็คือสีแดงเนี่ยคือหุ้นไทย นะครับ <coughs> สีม่วงเนี่ย นะครับคือ ดัชนี MSCI World Index นะครับสีม่วงนะส่วนสีน้ำเงินตรงนี้นะครับเป็นดัชนีของอิสราเอลนะครับนะ หลายๆท่านก็น่าจะพอฟังคลิปไปก่อนหน้านี้นานๆแล้วล่ะครับว่าตลาดหุ้นอิสราเอลเนี่ย performance ดีกว่าไทยนะครับดังนั้นเนี่ยในความเสี่ยงเรื่องของสงครามนะครับที่นักการเงินมักจะพูดแหละปิดดงปิดด่านใช่ไหมครับ ในความคิดของผมอะลองไปเทียบกับอิสราเอลเงี้ยที่เขายิงกันแบบ ยิงกันตามที่คุณเห็นนะครับในสื่อแต่ทำไมตลาดหุ้นของเขาเนี่ยปรับตัวขึ้น outperform เห็นไหมครับเมื่อเทียบกับตลาดโลกเนี่ยเขาขึ้น 0.25% ตลาดโลกเนี่ยบวก 16.65 ไทยเราลบ 6.9 ดังนั้นเนี่ยนะครับถ้าเกิด นักการเงินหรืออินฟลูเอนเซอร์เนี่ยเอาเรื่องสงครามมาอ้างเอาเรื่องชายแดนมาอ้างเนี่ยอยากให้คุณเอารูปนี้ให้เขาดูครับอันนี้คือความเป็นจริงนะครับแสดงว่าถ้าเกิดมองอย่างเงี้ยมันต้องมีอะไรผิดพลาดตรงไหนสักอย่างแหละที่ทำให้ไทยเราอ่ะ underperform ตลาดโลกแพ้แม้กระทั่งประเทศที่เขามีสงคราม นะครับดังนั้นเนี่ยสิ่งที่ผมอยากจะนำเสนอเนี่ยอยากจะให้นักลงทุนได้คิด นะครับว่าความเป็นจริงอ่ะมันอาจจะไม่ได้เป็นอย่างที่นักการเงินไทยคิดหรืออินฟลูเอนเซอร์ไทยคิด นะครับ อันนี้เราเอาความจริงมาคุยกันนะครับดังนั้นเนี่ย SET Index underperform จึงเป็นเหตุผลครับว่า สิ่งที่เราโฟกัสกับลูกค้าเนี่ยนะครับก็คือเรื่องของ หุ้นที่เป็นมาตรฐานสากลนะครับดังนั้นในความคิดของผมอ่ะ มันไม่มีแล้วหุ้นในประเทศต่างประเทศอ่ะ เพราะว่าพอคำว่าตลาดหุ้นนะครับคือมันต้อง overall หมดแล้วนะครับนะเพราะอย่างหุ้นไทยเองเนี่ยนะครับ Market Cap ก็หล่นไปอันดับ 400 แล้วมั้งของ Market Cap ตลาดโลกหมายถึงตัวที่ดีที่สุดนะก็คือ Delta เนี่ยนะครับนะฮะอย่างปตท.นี่ไม่ต้องพูดถึงครับ Market Cap ไม่ได้ขึ้นนะครับดังนั้นพอพูดถึงหุ้นเนี่ยมันต้อง overall ทั้งโลกนะครับจะจัดพอร์ตกันยังไงเนี่ยก็ต้อง overall กันหมดดังนั้นผมขออนุญาตที่จะไม่พูดหุ้นต่างประเทศก็แล้วกันเพราะพอพูดคำว่าหุ้นเนี่ย นะครับนักลงทุนในยุคปัจจุบันเนี่ยคุณก็ต้องรู้แล้วแหละว่ามันมี NVIDIA มันมี Microsoft ถูกไหมครับคำว่าตราสารทุนน่ะคือมันเชื่อมเหมือนกันหมดแล้วไงคือแต่ถ้าเกิดยังจะแยกอยู่ว่าหุ้นไทยหุ้นต่างประเทศอย่างเงี้ย ผมคิดว่า มันไม่ได้มองในภาพกว้างทั้งหมดของตราสารทุนนะครับอันนี้คือความคิดของผมนะผมอาจจะคิดผิดก็ได้ นะครับก็ไม่เป็นไรนะครับผมคิดผิดก็ได้นะครับ เพราะหลักฐานมันเห็นครับว่าไทยเราอ่ะความเสี่ยงมากกว่า นักวิเคราะห์บอกว่าไทยเราถูกแล้วหุ้นไทยเราถูกแล้วผมเลยไม่รู้ว่านักวิเคราะห์เขาอยู่แค่เมืองไทยหรือว่าเขาไม่ได้ไปดูต่างประเทศผมเชื่อทุกคนเห็นกันหมดแต่ทำไมไม่พูดผมก็ไม่รู้เหมือนกัน นะครับลองไปถามนักวิเคราะห์ที่ท่านนับถือดูว่าเนี่ยเห็นไหมว่าทำไมอิสราเอลเขาขึ้นน่ะ ถูกไหมครับก็สุดแล้วแต่ ดังนั้นเนี่ยเราก็พยายามนำหลักฐานตรงนี้มาให้ลูกค้าดูเพื่อที่จะให้ลูกค้าเนี่ยกับเราด้วยกันเองเนี่ยปรับความเข้าใจนะครับต่อตลาดโลกว่าโลกมันเป็นอย่างนี้โลกมันกว้างนะครับในความเป็นจริงเนี่ยหลายๆอย่างเนี่ยที่ไม่ได้พูดกันในสื่อไทยอ่ะนะครับเนี่ยอย่างเอาเงี้ยถามว่ามีอีสักกี่เจ้าครับที่บอกว่าอิสราเอล perform ดีกว่าตลาดโลกและดีกว่าไทย ถูกไหมครับ ก็มันก็เป็นอย่างนั้นนะครับดังนั้นเนี่ยมันเห็นได้ชัดเจนครับว่า หลายๆคนที่มองว่าหุ้นไทยเป็นโอกาสลงทุนนะผมกลับมองตรงข้ามหุ้นไทยมีความเสี่ยงมากกว่า มาถึงตรงนี้กลายเป็นตลาดโลกมีความเสี่ยงน้อยกว่านะครับ นะฮะดังนั้นเนี่ยหลายๆคนที่มองว่าหุ้นไทยมีโอกาสมากโอ้หุ้นลงมารับปันผลสูงใช่ครับผมเห็นด้วยนะครับแต่อีกด้านหนึ่งครับเนี่ยคุณติดลบ6แล้วคุณรับปันผลเฉลี่ยประมาณ 3.5% เนี่ยกับตลาดโลกเนี่ยคุณได้ return 16เนี่ยแหละครับประเด็นมาอยู่ตรงนี้ครับ ดังนั้นเนี่ยเงินปันผลเนี่ยมาเป็นส่วนชดเชยของการที่หุ้นไม่ขึ้นหรือเปล่าล่ะ ผมตั้งคำถามนะครับนะก็ลองไปหาคำตอบกันดูดังนั้นหลักฐานนะมันเห็นกันอยู่แล้ว นะครับเพราะมันเดินทางกันมาถึงเดือน11แล้วไงครับ นี่มันคือถ้าเกิดมันเป็นต้นปียังพอว่าแต่นี่มันเดินทางมาแล้วไงฮะ มันเดินทางจะมาจะสิ้นปีแล้วนะครับ ดังนั้นเนี่ยลองไปพิจารณาดูว่าในความเป็นจริงเนี่ยหุ้นไทยมันผิดพลาดอะไรตรงไหนนะครับนะถ้าคุณบอกว่าก็นี่ไงเรามีเรื่องของสงครามชายแดนคุณลองไปดูอิสราเอลดีครับเนี่ยทำไมอิสราเอลเนี่ยเขาขึ้น 39% ลองไปคิดดูนะครับนะฮะทีนี้เนี่ยคำถามต่อไปคือว่าพอปัจจัยเรื่องของตลาดโลกดีขึ้นความคาดหวังเรื่อง government shutdown นะครับ ก็ผมก็หวังครับว่าตลาดโลกจะค่อยๆฟื้นตัวขึ้น นะครับเนี่ยค่อยๆโค้งขึ้น ดังนั้นผมก็คาดหวังเหมือนกันว่าพอจากหุ้นไทยที่ overbought แล้วซิกแซกมาแบบนี้เนี่ย หวังว่านะ เพราะว่าเวลา1เดือนกว่าที่ผ่านมาเนี่ย2เดือนอะว่างั้นเถอะนะครับ2เดือนที่ overbought เนี่ยแล้วมันค่อยๆลงมาเนี่ยนะครับ ถ้าคุณไปดู indicator เนี่ยนะครับคุณก็จะเห็นชัดๆว่าจาก overbought ที่ผมพูดไปตั้งแต่กันยาเนี่ยนะ มันก็ซิกแซกถูกไหมครับเดลต้า บิดตลาดไปนะครับอันนี้ได้อธิบายให้ฟังไปแล้วว่าเดลต้ามันเป็นยังไงนะครับ indicator ก็ค่อยๆโค้งลงทีนี้พอโค้งลงเนี่ยผมเลย คาดหวังครับว่า หุ้นไทยเราจะยังไม่ลง จะยังประคองตัวไปได้ แต่ทีนี้ลักษณะในการปรับตัวขึ้นไปเนี่ยผมดูไม่ออก นะคือตลาดโลกเนี่ยผมคาดหวังว่าขึ้นไอเนี้ยไม่ยากนะครับเพราะถ้าเกิดนักลงทุนที่มีกองทุน S&P 500 อะไรอย่างเงี้ยไอเนี้ยคุณสบายใจได้นะครับนะกองทุน NASDAQ กองทุนหุ้นเทคอย่างเงี้ยคุณสบายใจได้นะครับมันไม่ยากแต่พอมาเป็นหุ้นไทย ไอเนี้ยยากเพราะอะไรมาดูฮะ ด้าน3รูปนี้ก็คือซ้ายบนนะครับคือพฤติกรรมของสถาบันการเงินในประเทศนะครับ ขวาบนคือพอร์ตโบรกเกอร์นะครับ ซ้ายล่างคือยอดซื้อสุทธิของต่างชาตินะครับ ที่ผ่านมาจะเห็นครับว่าตั้งแต่เดือน 9 มาเห็นไหมครับว่าสถาบันการเงินในประเทศขาย นะครับนะก็ 20,000 ล้าน ตีว่ากลมๆ 20,000 ล้านเห็นไหมกลายเป็นหุ้นขึ้นคุณขาย แล้วดูสิฮะ ซื้อไล่ซื้อตรงนี้นะเห็นไหมไล่ซื้อตอนกลางสิงหาขึ้นมาถึงกลางเดือนกันยา ตลาดก็ขึ้นมาประมาณหนึ่งเห็นไหมครับประมาณหนึ่งนะครับก็อยู่แถวเท่าไหร่อ่ะดูสิ แถวแถวประมาณ 1,200 1,300 1,250 ถึง 1,300 เห็นไหมฮะ แล้วก็ขายโดยที่อินเด็กซ์ก็ไม่ไปไหน เห็นไหม คำถามคือสถาบันได้กำไรอะไรไหม มันพูดได้ไม่เต็มปากเพราะว่าดัชนีไม่ไปไหน ถูกไหมครับส่วนคุณจะได้กำไรเดลต้าแอดวานซ์ทูก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งถูกไหมครับแต่ในภาพใหญ่อ่ะมันไม่ได้อะไรมากนัก นะครับ ทีนี้มาดูกันครับว่าคนที่ซื้อหุ้นเนี่ย เป็นบ้าเป็นหลังเลยเนี่ยนะครับในช่วงที่ตลาดขึ้นไปเนี่ยนะครับเบรก 1,300 ขึ้นไปรอบล่าสุดเนี่ย นะครับเกือบถึง 1,350 เนี่ยนะฮะเป็นโบรกเกอร์ เห็นไหมครับ โบรกเกอร์ที่ขายมาโดยตลอดเห็นไหม ตั้งแต่เดือนสิงหาคมเนี่ยดูเมาส์ตามนะครับขายมาโดยตลอดแล้วซื้อกลับ แล้วก็ขาย เห็นไหม คุณว่าได้อะไรไหม นี่แหละครับก็เป็น question mark อีกว่าไม่ค่อยได้อะไรเหมือนกันเพราะว่าคุณขายแล้วหุ้นขึ้นแล้วคุณมาไล่ซื้อเห็นไหม คุณเห็นสองฝั่งไหมครับผู้เล่นคนไทยสองฝั่งคือ ผมก็มึนๆน่ะนี่คือสิ่งที่ผม ไม่รู้ไงว่า หลังจากนี้หุ้นไทยจะเป็นยังไงต่อเพราะว่าผู้เล่นคนไทยกันเองก็สเปะสปะนะครับขณะที่ต่างชาติเนี่ยนะครับขายหุ้นมาตั้งแต่สิงหาคมเห็นไหมฮะ ขายมาเรื่อยยอดขายก็ประมาณ 45,000 ล้านโดยประมาณ นะครับในจากลบ 50,000 เนี่ยนะจนมาถึงลบ 95,000 เนี่ยก็ตีว่า 45,000 ล้านโดยประมาณนะครับซึ่งแปลว่าต่างชาติหุ้นขึ้นมาตลอดเนี่ยค่อยๆขึ้นซิกแซกขึ้นมาเนี่ยต่างชาติขายใส่คนไทยทั้งหมดผมพูดถูกไหมครับ ทีนี้มาดูต่อ ฟันโฟจะเข้าไหมล่ะ หรือว่าคนไทยจะต้องแบกกันเองต่อไป เห็นไหมครับ ดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดตลาดไทยเราจะฟื้นตัวตามโลกเนี่ยผมคาดหวังว่าโลกจะฟื้นนะ แล้วก็พอดูสถานการณ์เนี่ยไทยก็อาจจะฟื้นตามโลกก็ได้คาดหวังอย่างนั้นนะครับ นะคาดหวังอย่างนั้นนะครับแต่พอมาดูผู้เล่นน่ะ มันเลย ไม่รู้ว่าจะขึ้นยังไง เข้าใจที่ผมสื่อสารใช่ไหม คือถ้ามันชัดๆว่าสถาบันซื้อแบบเป็นบ้าเป็นหลังอะชัดเห็นไหมหรือต่างชาติซื้อเป็นบ้าเป็นหลังอะเนี่ยซื้อแบบเป็นแบบ 20,000 ล้านอย่างเงี้ยไอเนี้ยชัด อันนี้มันดูไม่ยากถูกไหมครับ แต่พอมาสถานการณ์แบบนี้คุณเห็นไหมครับสถาบันก็อย่างหนึ่งโบรกเกอร์ก็อย่างหนึ่งนะฮะต่างชาติก็อย่างหนึ่งเห็นไหมครับ นี่แหละครับคือความยากของหุ้นไทย ไอ้นี้ยังไม่รวมเดลต้านะ ยังไม่รวมหุ้นแบงก์ยังไม่รวมหุ้นแต่ละกลุ่มอุตสาหกรรมที่ underperform outperform ที่กำไรลดลงนู่นนี่นั่นถูกไหมครับไอ้นี้ยังไม่รวมเรื่องนั้นเอาแค่พฤติกรรมผู้เล่นเนี่ยก็ปวดหัวแล้วนะครับนะทีนี้โอเคตัดเรื่องนี้ออกสมมุติคุณไม่เคยรู้เรื่องนี้แล้วกันช่างมันเถอะนะครับ มาดูกราฟแล้วกันเอาง่ายๆ สรุปง่ายๆนี่แหละนะเห็นคนชอบง่ายๆใช่ไหม เส้นค่าเฉลี่ย10สัปดาห์ครับ เส้นค่าเฉลี่ยเคลื่อนที่10สัปดาห์นะครับ ก็ในช่วง 2-3 ครั้งที่ผ่านมาในอดีตนะตั้งแต่ 2023 เนี่ยนะครับเส้นค่าเฉลี่ย10สัปดาห์เนี่ยก็เป็นจุดสำคัญมาโดยตลอดนะครับที่จะระบุถึงแนวโน้มระยะสั้น ว่าจะยังประคองตัวอยู่ได้ไหมหรือว่าอยู่ๆแล้วหลุดไปเลยนะครับก็ตั้งแต่ปี 2023 นะครับหลุดลงมานะครับฟื้นตัวเห็นไหมฮะแล้วก็มา ไตรมาส 3 2023หลุดเส้น 10 วันเส้น 10 สัปดาห์นะครับ เดี๋ยวผม copy วางอีกอันหนึ่งตรงนี้ นะครับอันที่4นะครับ แล้วก็ไต่มาไหมครับเส้น10วันไม่ได้ผ่านชัดเจนแล้วก็มาผ่านรอบนี้ปุ๊บปรับตัว ลงมาหลุดเส้น10วันแล้วลงไปเลยเห็นไหมครับแล้วก็มารอบนี้ผ่านแล้วก็ยืนไม่ได้ไหมครับดังนั้นเนี่ยเหนือสิ่งอื่นใดเนี่ยสมมุติ เรื่องนี้คุณไม่จำเป็นต้องรู้ก็ได้ คำถามคือคุณฟังแล้วคุณรู้เนี่ยมันมีประโยชน์อะไรเพิ่มขึ้นไหมไม่แต่อยากให้รู้ไว้ใช่ว่าสถานการณ์ผู้เล่นในตลาดมันไม่ปกติ นะครับทีนี้ผลออกมาที่ราคาคือโอเคถ้าเกิดตลาดยังจะขึ้นต่อตามตลาดโลกก็ดีไปครับดังนั้นจุดสำคัญของแนวโน้มเนี่ยของไตรมาสที่4เนี่ยนะครับก็คือเส้นค่าเฉลี่ย10สัปดาห์ สัปดาห์นี้อยู่ที่1289โดยประมาณนะครับแล้วก็ถ้าเกิด ดูไปทีละสัปดาห์ว่านะครับถ้าเกิดอยู่ตลาดลงมาแล้ว MACD มันเริ่มโค้งลงเห็นไหมครับก็ไม่รอด วันไหนก็วันนั้นแหละ นะครับวันไหนก็วันนั้นแหละเอาง่ายๆว่าสิ่งที่ผมคาดหวังคือคาดหวังว่าเซ็ตจะฟื้นตาม ตลาดโลกได้ นะครับแต่ด้วยสถานการณ์ของพฤติกรรมผู้เล่นเนี่ยมันจึงไม่รู้ว่าจะขึ้นยังไงนะครับ แล้วถ้าเกิดขึ้นไปก็ดี ถ้าไม่ขึ้น ก็ตามสภาพไม่ว่ากันไม่บ่นเพราะว่า มันอ่านเกมลำบากอยู่แล้วนะครับมันดูออกยากอยู่แล้วมันดูไม่ออกแหละอย่าเรียกดูออกยากเลย มันดูไม่ออกว่าพฤติกรรมผู้เล่นจะออกมายังไงต่อไปนะครับ ดังนั้นเนี่ย ถ้ามันขึ้นตามโลกไม่ได้ แล้วอยู่ๆมันหลุดเส้นค่าเฉลี่ย10สัปดาห์อย่างเงี้ยแล้วถ้าเกิดหลุดเส้น10สัปดาห์ผ่านไปสัก2อาทิตย์ก็ยังไม่ขึ้นแล้วจนไปถึง MACD รายสัปดาห์ตัดสัญญาณเนี่ย ก็ถึงวันนั้นก็ตัวใครตัวมันก็แล้วกันนะครับ ดังนั้นมันก็ตอบสั้นๆได้ประมาณนี้แหละนะครับไม่ได้อะไรมากมายเพราะว่าสิ่งที่จะลุ้นต่อในสัปดาห์นี้คือภาพรวมตลาดโลก นะครับที่ผมลุ้นอยู่นะครับลุ้นภาพรวมตลาดโลกนะครับว่าเป็นยังไงนะครับส่วนเรื่องงบการเงินนะครับพองบประกาศกันเสร็จสรรพหมดแล้วเดี๋ยวค่อยมาว่ากันว่า ทิศทางกำไรของ SET Index จะเป็นยังไงนะครับยังไงก็ฝากติดตามไว้ด้วยเดี๋ยวเอาเรื่องนี้มาเล่าให้ฟัง นะครับเดี๋ยวรอให้งบประกาศให้เสร็จก่อนนะครับนะก็เดี๋ยวเอามานำเสนอว่า SET Index ทิศทางกำไรบริษัทเป็นยังไง PE กี่เท่านะครับนะแต่อย่างที่เห็นครับนักการเงินบอก PE หุ้นไทยถูกแล้วนะเหลือ12เท่าเดี๋ยวคุณดูสิครับ หุ้นถูกทำไมไม่ขึ้นนะ เห็นไหมเอ้า หุ้นถูก มันถูกแค่ความคิดแบบไทยๆหรือเปล่าล่ะ เอ้านี่ไงตลาดโลกทำไมเขาแพงแล้วเขายังขึ้นต่อเห็นไหม คุณลองตั้งคำถามดูดิถ้าเกิด PE ถูกแล้วหุ้นขึ้นจริงๆอ่ะ ก็ทำไมตลาดโลก PE เขาแพงกว่าแล้วเขาขึ้นนะ นี่แหละครับมันมีหลายสิ่งหลายอย่างหลายๆคำถามที่มันคาใจนักลงทุน นึกภาพบอกใช่ไหมครับ ที่เขาบอกเขาสอนการ PE ถูกมันก็ดีนะเอาแต่ทำไมมันไม่ขึ้นนะ สรุปคือเราจะซื้อหุ้นเพราะ PE หรือเราจะซื้อหุ้นเพราะคาดหวังการ growth อะ แล้วพอหุ้นตัวหนึ่งมัน growth กลายเป็นตัวประหลาดอย่างเงี้ยเหรอใช่ไหมฮะ ก็ ฝากไว้ด้วยนะครับดังนั้นภาพรวมเนี่ยผมก็รอลุ้นดูว่าจะขึ้นตามตลาดโลกได้ นะครับแต่เหนือสิ่งอื่นใดเนี่ยก็ไม่ประมาทดูกันไปทีละสัปดาห์นะครับสัปดาห์ต่อสัปดาห์ นะครับยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับคลิปวันนี้นะครับแล้วเจอกันใหม่โอกาสหน้านะครับสวัสดีครับ